สวัสดีครับผมกอล์ฟเสาเข็ม paco นะครับวันนี้เรามาอยู่ที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีกันนะครับ เราอยู่ที่โรงงานเสาเข็ม paco ที่ที่นี่กันนะครับเพื่อที่จะมาดูทีมซ่อมบำรุงของบริษัท ที่ออกไปซ่อมบำรุงเครื่องจักรที่หน่วยงานก่อสร้างนะครับ มาดูกันซิว่าวันนี้เรามีอะไรใหม่มาให้ดูกันบ้างนะครับไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
พี่วีรชัยนะฮะ
ครับผมครับ
เป็นไงวันนี้งานเยอะไหมฮะ
ก็มีงานเยอะอยู่ครับ ขอแนะนำตัวอีกทีหนึ่งนะครับ คือผม นายวิรชัยรัตนพรนิคมนะครับ เป็นผู้อำนวยการฝ่ายเครื่องจักรกลของบริษัท paco ครับจะ
อ่าซึ่งมาทำหน้าที่
ดูแลซ่อมบำรุงเครื่องจักร
เรื่อง ครับ
ของบริษัท paco กรุ๊ปทั้งหมดนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ เราใส่ใจกับการบริการ ลูกค้าที่ไว้วางใจบริษัท paco
อืม
เราก็มีหน่วยรถเคลื่อนที่เร็วหรือ Mobile Service
ครับ
เพื่อมอนิเตอร์เครื่องจักรเราที่ออกไปรับใช้ลูกค้าที่อยู่หน้างานทุกวันทุกๆวัน
ก็คือรถข้างหลังนี้เองนะฮะ
ถูกต้องครับ
ซึ่งชื่อเต็มมันชื่อ Advanced Mobile Service Unit
ถูกต้องครับ
หรือว่าชื่อว่า AMSU ชื่อย่อนะครับ
ถูก ถูกต้องครับ
โอเคพี่ช่วยอธิบายหน่อยว่ามันทำไมต้องมีรถคันนี้ขึ้นมาในหน่วยงานเราครับ
ครับ รถรถหน่วยงานเรารถ Mobile Service คันนี้นะครับ ก็คือจะวิ่งออกมอนิเตอร์กับการทำงานเครื่องจักรเราที่อยู่หน้างานทุกวัน
อืม
ทุกเครื่องที่ออกหน้างาน เพื่อให้ลูกค้า ประทับใจในการบริการเมื่อเลือกใช้ paco รถคันนี้จะดูแลการทำงานของเครื่องจักร และประสานงานกับลูกค้าได้ตลอดเวลา มีเครื่องจักรที่เราทำอยู่ที่หน้างานครับผม
อืมซึ่งตอนนี้ก็มีผมนับได้ก็ ไปตัวไฮดรอลิกตอกนะ Base Machine เนี่ยหรือที่เรียกว่ารถตอกเสาเข็มเนี่ย pile driver เนี่ยมีประมาณยี่สิบชุดได้เนาะ
ครับ ครับผมครับผม
อ่า ซึ่งตัวนี้ก็ เป็นเอ่อเป็นอะไรที่ลูกค้านิยมใช้มาก เพราะว่ามันตอกเสาเข็มได้หลายแบบ
ใช่ครับ
ทั้งระบบกดระบบ สว่านหรือว่าระบบตอกธรรมดาก็มีนะฮะ
ครับผม
ก็วันนี้รถใหม่เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
นี่ติดไอตัว front guard ด้วย
ถูกต้องครับ
แข็งแรงนะครับ อันนี้คือเป็นห่วงสำหรับ
ครับผม
อ่า
ลาก
ลากได้
ครับ
นะฮะ โอเค ก็คนที่ดูแลรถเป็นใครบ้างครับพี่แนะนำหน่อย
คือตอนนี้คือมีนายอัศวิน นะครับ แล้วก็ นายณภัทร แล้วก็คุณนิกรนะครับ ที่เป็นผู้ช่วยผม
อ่า
แล้วก็คุณพงศธรนะครับเป็น
โอเคเดี๋ยวเราไปคุยคุณนิกรกันแล้วกันเนาะ
ครับผม
ผมมาอยู่กับคุณเก่งด้านข้างนี้แล้วนะฮะ คุณเก่งก็เป็นผู้ช่วยคุณพี่วิรชัยอยู่ใช่ไหมฮะ
สวัสดีครับผมมานิกรนะครับเป็น
ครับ
ผู้ดูแลรถ Mobile Service นะครับ
อ่า หรือว่า AMSU นี่นะ
ใช่ครับ AMSU นะครับ
เป็นเป็นรถที่มันเหมือนจะสูงกว่าปกติ มันทำไมมันมันมันต้องเป็นยกสูงขึ้นมาครับ
ก็คือในเบื้องต้นนะครับ หน่วยงานเรานะครับ ซึ่งรถคันนี้จะจะต้องวิ่งออกหน้างานนะครับ คือพื้นผิวการทำงานของแต่ละหน่วยไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือมีทั้งโคลนมีทั้ง
อืม
พื้นเรียบนะครับ ก็คือรถคันนี้เป็นระบบ โฟร์ wheel ก็คือ full option นะครับ สามารถลุยเข้า
ลุยได้เลยไปถึงแบบที่ที่มันไม่ค่อยสมบูรณ์ก็ลุยไปได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็คือเราจะทำไงก็ได้ให้เข้าถึงตัวรถ พี ดี ได้มากที่สุดนะครับ
ผมก็เคยเจอว่าเข้าซ้ายเนี่ย มันจะมีหลายซ้ายที่มันที่ที่ไม่พร้อมเท่าไหร่เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
มันรถดินขับที่เข้าไปมันสลับตอกเสาเข็มแต่ว่ารถที่เป็นแบบล้อยางเนี่ย มันต้องใช้ใช้ทักษะหรือว่าใช้การขับขี่แบบโฟร์วีลเข้าไป
ใช่ครับ เพราะว่า
ได้
เราจะเจอเคสหน้าฝน เคสน้ำท่วมรถพวกนี้สมบุกสมบันนะครับ เราก็จะใช้รถพวกนี้
ลุยได้ทุกทุกสถานการณ์เลย
ซึ่งลุยได้ ทุกสถานการณ์นะครับ
โอเค รถคันนี้มันมันจะเป็นรถตอนเดียวด้านหลังนี้เรา modify กันหมดเลย ใหม่หมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ก็คือในส่วน พวกนี้นะครับ อุปกรณ์พวกนี้ก็จะเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วของฝ่ายเรานะครับ ก็คือจะมีระบบ อของเหลว
อืม
ของเหลวในส่วนของรถ พี ดี นะครับ ก็คือจะมีพวก น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็ อะไหล่เบื้องต้นนะครับอะไหล่เบื้องต้นที่สามารถซ่อมภายในระยะเวลาชั่วโมงสองชั่วโมงได้นะครับ
อืม พี ดี ก็คือ Pile Driver หรือว่ารถตอกเสาเข็มระบบไฮดรอลิกของเราที่เป็นรถสีเหลืองๆอันใหญ่ๆนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งระบบตอกเสาเข็มเราจะมีมีแบบปั้นจั่นที่เป็นเหล็กหรือเป็นเป็นล้อแท็กเหมือนกันกับ พี ดี ที่เป็นรถไฮดรอลิกสองระบบแยกกันนะครับไฮดรอลิกก็จะเป็นระบบที่ที่สามารถใช้งานได้หลากหลายกว่า
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็มีเขาเรียกว่ามันมันมันทำทำงานได้เร็วกว่านะฮะครับ
ครับผม
โอเคเชิญเอ้ยตัวนี้มันเป็นลิ้นชักเหรอครับเป็น
ใช่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกลิ้นชักนะครับ ไว้เก็บไอ้พวก อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆหรือมีราคานะครับก็คือ
อ๋อ โอเค
เราจะเก็บแล้วก็คือเรามีกุญแจล็อกนะครับ อย่างแล้วก็จะมีนี่อย่างตัวอย่างนะครับ ก็คือเครื่องมือช่างนะครับเครื่องมือช่าง
อืม
แล้วในส่วนของบนก็จะเป็นแกลลอนสแตเอ ไว้ support พวกน้ำมันต่างๆนะครับ
นี่เป็นกล่องเครื่องมือ
กล่องเครื่องมือ
ในนี้ก็จะเป็นพวกประแจด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับก็คือเครื่องมือช่างเวลา
ก็ได้
standby หน้างานก็คือเข้าไปหารถนะครับก็ จะ แยกชิ้นแยกส่วนนะครับจากตรงนี้ไปตรงนี้นะครับ
อันนี้ล็อกไว้เพราะว่ารถวิ่งมันจะได้ไม่ไหลออกมา
ใช่ครับใช่ครับ
ออกแบบก็ได้ดีเนาะ
safety นะครับในส่วนของ ความปลอดภัยด้วยครับ
โอเคครับ ดูท้ายรถกันบ้างมันเป็นอะไรบ้างครับ
ในส่วนของท้ายรถนะครับก็คือ ระบบส่งกำลังของอุปกรณ์ ภายใน รถ mobile เรานะครับก็จะมีเครื่อง gen ปั๊มลมนะครับแล้วเราก็ ห่วงเรื่องความปลอดภัยเราก็มีระบบ safety ก็คือมีถังดับเพลิงนะครับเพราะ
ครับ
รถมันอยู่กับสารเคมีที่เป็นไวไฟนะครับ
ดูเครื่องแบบเราก็จะค่อนข้างเข้าทุกไซส์เลยนะ มีสะท้อนแสงแล้วก็มีแขนยาวแล้วก็เป็น
ครับ
มาตรฐานที่ดี ด้านหลังก็จะมี ระบบว่าเป็นทีม Advanced Mobile Service นะครับ
ครับผม
ลูกค้าจะได้รู้ว่าเป็นมาจากทีม maintenance ของเราจาก paco เรานะครับ
ครับผม ก็คือ ในส่วนของช่างที่ประจำรถ mobile คันนี้นะครับก็ขอแนะนำช่างสองท่านนี้นะครับ
สวัสดีครับครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้นะครับช่างอัศวินนะครับกับช่าง
เบิร์ดครับ
ช่างเบิร์ดนะครับ
อืม
ชื่อจริงชื่อ
ธนพัฒน์
ธนพัฒน์นะครับ
สองสองคนมาทำงานที่นานยังครับ
ห้าปีแล้วครับ
ห้าปี อันนี้ก็
ปีปีกว่าๆ
ดีกว่าครับก็เราเป็นคนขับรถไปเองเลยใช่ไหมไปที่ไซต์
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วแล้วไปที่ไซต์เนี่ยวันหนึ่งไปสักได้ประมาณกี่ไซต์
ก็ไซส์เดียวน่าจะ
ไซต์ไซต์เดียวก็ก็ซ่อมเอ่อซ่อมเลยใช่ไหมฮะ
ส่วนใหญ่จะรวมๆกันถ้ารถพีดีอยู่เกาะกลุ่มกันเยอะๆ
บางเคสมันจะเป็น
ก็จะมีหลายเคส
เคสอย่างนี้ครับก็คือถ้าอย่าง site ไหนที่รถเยอะนะครับก็อาจจะประจำอยู่นั่นคือ
อืม อ๋อครับ
service
อ๋อก็มีบางไซต์เป็นรถเป็นสิบคันเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับคือบางบาง site มีรถหนึ่งคันหรือสองคันเนี้ยก็คือเข้าไป service เบื้องต้นนะครับเข้าไป service เบื้องต้นแล้วก็ถ้ามีเคสหนักก็คือ รถ mobile service เนี่ยจะเป็น เป็นการแจ้งเคสเข้าเคสใหญ่เข้ามาที่ฝ่ายนะครับแล้วเราจะส่งทีมช่างซึ่งเราจะมีรถ support อีกคัน
ครับ
คอยวิ่ง support นะครับเรื่องทั้งเรื่องอะไหล่ทั้งเรื่อง ช่างซ่อมนะครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยก็คือว่าเครื่อง พี ดี เสียแล้วก็ไปซ่อม
ใช่ครับ
มันมันต้องทำให้หยุดงานที่ใช้งานบ่อยแต่รถคันนี้เหมือนกับว่า
ครับผม
มันไปก่อนที่มันจะเสียด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ไป อ่าป้องกันไม่ไม่ไม่ให้เสียหายหรือว่า preventive maintenance
ใช่ครับ ใช่ครับ
โดยการอ่าหลักๆก็คือมี ระบบที่มาช่วยเรื่องเปลี่ยนน้ำมันอะไรพวกนี้
ใช่ครับผม
ในในระหว่างการติดตั้งรถที่ใช้งานหรือว่าถอนถอนกำลังออกมาเพราะว่า พี ดี เราอยู่ใช้งานก็ เหมือนจะอยู่ไม่ไม่เกินหกเดือนเนาะของแต่ละแต่ละครั้งอย่างมากก็สามเดือนสี่เดือน
ประมาณนั้นครับประมาณนั้นครับ
ครับ เพราะฉะนั้นก็มีการรื้อถอนบ่อย
ใช่ครับ
ไปไซต์อื่นเรื่อยๆแบบนี้ก็ ว่าละการรื้อแต่ละครั้งก็ต้องถ่ายน้ำมันไฮดรอลิกมา ก็ต้องมีการรถคันนี้เข้าไปช่วยในการ
ใช่ครับ
ในการ flush น้ำมันนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ช่วยให้ breakdown ตรงนี้น้อยลงแน่นอนแล้วก็เรื่องดูแลลูกค้าก็ลูกค้าก็จะได้ประโยชน์ในการในของการทำงานที่ต่อเนื่องมากขึ้นนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค
ก็ในส่วน เราก็จะมีช่องคือ เก็บอะไหล่สำรองนะครับเราจะมี spare part นะครับ อะไหล่สำรอง
อ๋อตรงนี้เป็นช่องช่องว่างๆสำหรับ เก็บกรณีมีขนอะไรไปแล้ว
ใช่ครับใช่ครับอย่างบางเคสเนี่ยเราจะมีการ service หน้างานก็จะมีพวกอุปกรณ์ที่เป็น จระบีอะไรพวกนี้นะครับเราก็จะขึ้นรถไปนะครับ ก็จะเป็นส่วนนี้นะครับ
ดูมัน ประกอบแข็งแรงดีเนาะ
ครับผม
ก็
ก็คือ
ใช้ได้เลย
เรา เราจะมีระบบ ไฟภายในนะครับไฟไฟส่องสว่างภายในรถก็คือจะมีเราจะแยกส่วนกันนะครับไฟส่องสว่างภายในรถแล้วก็ ไฟสนาม นะครับไฟสนามก็คือตัวนี้นะครับ
นี่ ครับ
เราสามารถ ไป support เวลาเคสกลางคืนนะครับเคสกลางคืนเราสามารถ เรียกรถคันนี้ไป support ได้นะครับเพราะว่ารถคันนี้สามารถ
อืม
ทำงานระยะเวลาต่อเนื่องเนี่ยประมาณเจ็ดชั่วโมง
อืม
นะครับเจ็ดชั่วโมงหรือหนึ่งวันนะครับ ได้เต็มๆนะครับส่วนด้านด้านนี้ก็จะเป็นการ ระบบจ่ายน้ำมันนะครับเราคือ เราใช้ระบบที่เอารถคันนี้เข้าไปให้ถึงตัว พี ดี มากที่สุดนะครับเราก็จะใช้
ไปข้าง พี ดี เลย
ใช่ครับเราจะใช้ ตัว หัวจ่ายจ่ายน้ำมันขึ้นตัวที่ ตัวรถ พี ดี เลยโดยไม่ผ่าน ไอ อุปกรณ์กลางเพื่อ ลดการสิ่งสกปรกนะครับเปื้อนสิ่งสกปรกเพราะตัวนี้จะมีระบบ คลีนนิ่งของมันในตัวอยู่แล้วนะครับ
ที่ผมรู้มาว่าระระบบไฮดรอลิกเนี่ยมันสำคัญที่น้ำมันถ้าน้ำมันมีฝุ่นหรือว่าไม่สะอาดมันก็เหมือนกับ ระบบ ของเหลวที่ที่ไม่สมบูรณ์ เวลาทำงานเนี่ย ไอ มันจะทำให้ ให้ปั๊มหรือว่าเครื่องจักรอื่นในระบบ รถเนี่ยเสียไปด้วยเพราะฉะนั้นการรักษาความสะอาดของน้ำมันไฮดรอลิกสำคัญ
ใช่ครับ ครับผม
เหมือนน้ำมันเกียร์น้ำมันเกียร์ในรถยนต์ก็ประมาณเดียวกันไหม
ใช่ครับใช่ครับ
น้ำมันเกียร์รถยนต์นะต้องสะอาด
ครับผมเราก็จะมี เราก็จะมีระบบเอ่อ cleaning ครับเครื่องเครื่องฝัดนะครับ ก็คือ เราจะมีรอบในการ บำรุงรักษาของน้ำมันไฮดรอลิกครับก็คือรถคันนี้สามารถไปหน้างานได้นะครับโดยที่ ไปทำหน้างานไม่ต้องเอารถ พี ดี เข้ามาที่ฝ่ายนะครับ
ฝัดนี่มันเหมือนฝัดเกียร์รถยนต์
ประมาณนั้นครับประมาณนั้นครับ
ใช่ไหมฮะคือเอาเศษเหล็กออกมา
ใช่ครับซึ่ง
อ๋อ
เราจะ ดูด วนวนลูปนะครับแล้วก็คือวนกลับไปที่ตัวรถก็ได้หรือจะมาสต็อกก็ได้เหมือนกันครับผม
โอเคก็วันนี้ก็ได้ความรู้มา พอสมควรก็ลูกค้าก็ถ้าเห็นรถคันนี้ไปก็แน่ใจได้เลยว่ามาจาก paco นะครับก็ รถคันนี้ก็ช่วยให้ลูกค้าได้ทำงานได้ต่อเนื่องแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ก็ขอบคุณคุณนิกรมากนะครับวันนี้ครับครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับครับครับ ก็วันนี้ขอจบเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ